สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Winnie94Tarot นะคะ channel แห่งการดูดวงด้วยไพ่ยิปซีและไพ่ Oracle วันนี้แพนจะมาทำ random นะคะ ในคอนเทนต์ที่ว่าไปดูนะคะ ความคิดของคนสองคนคือคุณและเขานะคะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้คุณคิดแบบไหน และเขาคิดแบบไหน นั่นหมายความว่าสิ่งที่เขาคิดกับคุณ เขาคิดว่าคุณเป็นใครในชีวิตของเขาด้วย และเขาจะทำอย่างไรกับคุณ รวมทั้งตัวของคุณด้วย คุณคิดแบบไหนกับเขา แล้วคุณจะทำอย่างไรกับเขานะคะ เป็นการดูดวงโดยรวมอาจจะมีตรงบ้างและไม่ตรงบ้างนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง ความรู้สึกอาจจะสลับกับฝั่งกันก็ได้เป็นไวเวอร์ซ่านะคะ ขอดูตัวคุณก่อน คุณน่าจะเป็นชาวธาตุดินมังกรกันพฤษภนะคะ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม แล้วก็เป็นได้ทุกธาตุขึ้นมาหมดเลยนะคะ ตัวคุณน่ะนะ จริงๆแล้วคุณมีความสุขอยู่ได้ด้วยตัวเองอยู่แล้วล่ะ ผู้หญิง9เหรียญ 9เหรียญเนี่ยเห็นไหม แต่งตัวสวยนะ มีเงินมีทองเยอะแยะมากมาย ก็ไม่น่าจะเหงาอะไรมากนะคะ ถ้าเหงาก็ไปเที่ยวได้ แต่มันเหงาใจไง แล้วเวลากลางคืนน่ะ คุณจะมีอาการเป็นแบบเพ้อ หมายความว่ากลางคืนน่ะก็มีความรู้สึกว่า ตอนนี้เขาทำอะไรอยู่นะ เขาจะอยู่กับใคร ข้างกายเขามีใครไหม ข้างๆหมอนน่ะมีปะ หรือถ้าไม่มีนอนคนเดียว ดีมาก อันนั้นคือสิ่งที่คุณคิด แต่คุณก็ไม่ได้อะไรวอรี่มากมายนะคะ เพราะว่าในแต่ละวันตัวคุณก็มีงานยุ่งงานเยอะ คิดไปได้สักพักคุณก็ผล็อยหลับ เพราะว่าไม่มีแรงที่จะคิดไง แล้วชีวิตของคุณน่ะนะ มันก็มีเรื่องราวที่จะต้องรับผิดชอบมากมาย แล้วก็ทำได้ด้วยดีซะด้วย ไม่ว่าจะเป็นงานติดต่อสื่อสารสื่อออนไลน์ หรืองานที่จะต้องดีลกับคนต่างประเทศอะไรอย่างนี้ก็ได้ หรือคุณอยู่ต่างประเทศก็ได้นะคะ คุณอาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจหรือทำงานที่มีระดับแล้วอ่ะ หรือไม่ต้องอะไรมาก เอาเป็นว่าเป็นงานที่ดีได้เงินที่ดีก็แล้วกันนะคะ เพราะว่ามันขึ้น 10 เหรียญน่ะ 10 เหรียญตัวคุณตอนนี้อยู่ในช่วงขาขึ้นนะคะ ทำอะไรก็รีบทำซะ น้ำขึ้นให้รีบตัก เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยตัวคุณก็ผ่านมรสุมชีวิตมาเยอะนะคะ อุปสรรคมากมาย พายเรือไปในลักษณะที่ว่ายังไม่รู้เลยว่าจะไปไหน นั่นหมายถึงว่าเพิ่งจะฟื้นจากสิ่งที่ไม่ชัดเจนหรือสิ่งที่มันขมุกขมัวในชีวิตของคุณมาในระยะหนึ่งแล้ว ไปดูเขาคนนั้นคือใคร ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม แล้วก็ชาวธาตุดินมังกรกันพฤษภนะคะ เขาเป็นคนที่ไม่ค่อยที่จะสุงสิงกับใครมากมาย เพราะเขากลัวผิดหวัง ไม่รู้ว่าที่ผ่านมาเขาผิดหวังถึงขั้นไหนนะคะ แล้วเขาเป็นคนที่คุณรู้สึกว่าเขา คบยาก หมายความว่าไง ไม่ค่อยเปิดเผยตัวตน เดี๋ยวอารมณ์ขึ้น เดี๋ยวอารมณ์ลงเป็นแบบนี้นะ เอาแน่เอานอนไม่ได้ แต่ไม่ใช่ว่าดุร้ายหรืออะไรนะ ซึ่งตัวเขาอะที่เขาอารมณ์แปรเปลี่ยนไปแบบเนี้ย เพราะเขาเป็นคนที่บางครั้งอะเขาเบื่อกับอะไรง่ายๆ ไม่ชอบอะไรซ้ำซากจำเจ แต่ตัวเขาเนี่ยแหละที่จำเจ ทำอะไรเดิมๆ แล้ว ที่ดีก็มีคือขยันหาเงิน มีความมุมานะคล้ายๆกับคุณนั่นแหละนะ เขาก็อยากมีความรัก ความรักของเขาอะ ตอนนี้เขามีความรู้สึกว่าความรักของเขาไม่ชัดเจน เขาไปรักใคร ขอดูหน่อย เขารักกับคนที่อยู่ห่างที่ห่างถิ่นจากเขาอะ คนที่มามาหายหายอะ คุณเป็นแบบนั้นด้วยหรือเปล่านะคะ หรือตัวเขาเองนั่นแหละที่มามาหายหายกับความสัมพันธ์นะคะ มันยังเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน แต่โชคชะตา Judgment น่ะนำพาให้ได้มารู้จักกันก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน อยู่ห่างที่ห่างถิ่นกันด้วย เนี่ยไม่ได้อยู่ใกล้กัน เขาเป็นคนไกล หรือคุณเป็นคนไกลสำหรับเขาก็ได้ สลับกับฝั่งนะคะ เขารูปร่างหน้าตาดี มีเสน่ห์นะคะ แล้วก็ดูอบอุ่น ตัวเขานิ่งๆเฉยๆอ่ะ เป็นคนค่อนข้างที่เก็บอารมณ์ ซ่อนอารมณ์ ซ่อนความรู้สึก ซ่อนทุกอย่างแหละที่ซ่อนได้นะ แล้วก็ ชอบเดินทาง อันเนี้ยชอบเดินทาง ไม่ชอบอยู่กับที่ ถ้าอยู่กับที่แล้วจะรู้สึกคันมากนะ เขาจะต้องไปนู่นไปนี่ตลอดเวลา แล้วความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเป็นแบบไหนอีกอ่ะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นในทิศทางที่ดีนั่นแหละ แต่ตัวคุณรู้สึกว่า ดียังไง ไม่เห็นจะมีอะไรชัดเจน ไม่เห็นจะมีอะไรคืบหน้าเลย คุยมาเท่าไหร่ก็เท่านั้นน่ะ บางครั้งก็มาหยอดทำให้รู้สึกดีกระปี้กระเป๋า สุดท้ายก็ไป คืออะไรล่ะ คุณมีความรู้สึกว่าบางครั้งคุณอยากที่จะเจอหน้าเขาแล้วก็ถามตรงๆ แต่พอเวลาคุณเจอคุณก็ไม่กล้า เพราะว่า เขาช่างแอคอาร์ตเหลือเกิน แล้วเวลาเจอกันเนี่ย เขาก็ทำท่าทางกุ้มกิ่มใส่กับคุณน่ะ แต่ถ้าเวลาอยู่ห่างไกลกันน่ะ คุณจะเดาความรู้สึกเขายาก แต่เวลาเขามาถึงอ่ะ คุณรู้สึกว่าใช่เลยแหละ แบบนี้เลยแหละที่ฉันต้องการ ก็ดูเขาหนักแน่นดีนะ อะไรวะหนักแน่น หมายถึงความรู้สึก แล้วก็เป็นคนที่เอาจริงเอาจัง แต่คุณก็ไม่ได้ไว้วางใจขนาดนั้น คุณแอบกลัวด้วยว่าถ้าขืนคุณ รู้สึกกับเขาไปข้างเดียวเนี่ย คุณจะต้องเสียใจหรือเปล่า คุณก็เลยยั้งใจไว้ก่อน อย่าพึ่ง ขอให้ชัดเจนกว่านี้อีกสักหน่อย ยังเห็นไม่ชัด แล้วคุณก็ค่อยว่ากันว่า ค่อยตัดสินใจว่ามาคบกันอะไรเงี้ย แต่คุณจะให้เขาเป็นคนเปิดฉากก่อน คุณจะไม่เปิดฉาก เพราะว่าไม่เอา เดี๋ยวเสียฟอร์ม คุณก็มีฟอร์มเหมือนกันน่ะ วันแล้ววันเล่าก็ยังไม่มี แล้วก็มันเป็นช่วงที่จังหวะชีวิตไม่คุณกับเขาเนี่ย เจอเรื่องที่ไม่ดีมาคั่นจังหวะนะ ก็ The Tower ไง เกิดเรื่องปุบปับฉับพลันกระทันหัน ผ่านมา สักระยะหนึ่งแล้ว คิดว่ามันน่าจะเริ่มดีขึ้น แต่ไม่ได้เร็วขนาดนั้นหรอก คุณก็เริ่มคิดแล้ว ความสัมพันธ์ครั้งนี้ ทำไมมันช่างยากเย็นซะเหลือเกิน ดูแล้วบางครั้งก็เบื่อนะ ไม่อยากที่จะใส่ใจแล้ว แต่ก็เอาออกจากหัวไม่ได้ แล้วก็ไป ทำงานทำการ อยากที่จะมีเงินเยอะประสบความสำเร็จ อยากเป็นคนที่มีคุณค่าในตัวเอง มีกี่สูตรใช้หมดน่ะ นะ แรงดึงดูด ไม่รู้จะดูดอะไรแล้วเนี่ย ป่านเนี้ยยังไม่เห็นมาเลย และตัวเขาก็รู้สึกว่า คุณน่ะเป็นคนที่จิตใจดี ชอบช่วยเหลือ แล้วก็ให้โอกาสเขาเสมอๆ เขารับรู้นะ ว่าไป จริงๆในใจเขาอ่ะ เขาก็ชอบคุณนะเนี่ย The Lover แต่ มันยังเข้ามาหากันใกล้ๆไม่ได้ เพราะว่าตัวเขายังคิดว่ามันเพิ่งเริ่มต้นอ่ะ ขอดูอีกสักหน่อย ดูอะไรวะ เพราะว่าเขาต้องการให้มันสว่างมากกว่านี้ <laughs> ให้มันชัดเจนมากกว่านี้ ให้มันดีกว่านี้ ดีเรื่องอะไรอ่ะ อ๋อ ตัวเขาเองนั่นแหละ ตัวเขาเองยังดีไม่พอ เขายังช้าอยู่ หรือว่าคนคนนี้เนี่ย เขา อยากมีความรักแต่เขายังไม่อยากที่จะลงทุนในความสัมพันธ์สักเท่าไหร่ เพราะรู้สึกว่าอย่างนี้มันก็ดีนะ เป็นการทดสอบจิตใจกันไง ว่าถ้ารักเยอะใช่ป่ะ ก็ต้องรอได้ อยู่ในช่วงของ การชอบกันไปก่อน ช่วงดูใจกันไปก่อน มันรู้สึก กระปี้กระเป๋า เพราะจริงๆนี่ เป็นคนที่มีอีโก้ เนี่ย อะไรก็ไม่รู้คาดกระบาลเอาไว้เนี่ยนะ บ้าบอ แล้วบางครั้งเขาก็นิ่งใส่คุณน่ะ ไอการที่เขานิ่งใส่คุณนั่นน่ะ เขาไปตระหนักคิดก่อน ยังไงดีนะ ยังไงดีนะ ถ้าเขาจะชัดเจนกับคุณเนี่ย แล้วมันจะเป็นไปได้ไหม เพราะว่าตัวเขาเนี่ยอาจจะเป็นคนที่บางครั้งรักอิสระไง อยากมีความรักแต่ก็รักอิสระมันย้อนแย้งนะ แล้วตัวคุณก็ช่างสวยและมีตัวเลือกเยอะ แต่เขาก็ไม่รู้หรอกว่าคุณอ่ะไม่ได้คิดอะไรกับตัวเลือกเลยนะ เขาก็แอบ คิดว่าแล้วถ้าคุณ ไม่จริงจังกับเขาถึงขั้นจะเลือกเขาเนี่ย เขาจะต้องผิดหวังเสียใจอีกหรือเปล่า กลัวไง อ่ะ ทีนี้ประมาณนี้แล้วนะ ทีนี้เดี๋ยวไปดู ความรู้สึกของเขานะคะ ที่มีต่อคุณ เอาอันนี้ไพ่ความรักมาดู และเดี๋ยวความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาคืออันนี้ไพ่แสงสุขนะ ดูกัน ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณเป็นเช่นไร เขาคิดอย่างไรในความสัมพันธ์ครั้งนี้ นั่นไง เขาแอบคิดด้วยว่าตัวคุณน่ะ น่าจะมีคนชอบ หรือมีคนในใจอยู่หรือเปล่า เพราะเขาไม่เคยเห็นว่าคุณจะเปิดเผยอะไรมากมาย แล้วก็คุณรูปร่างหน้าตาดีด้วยไง แต่เอาเข้าจริงอ่ะ เขาก็แอบคิดเข้าข้างตัวเองว่า อย่างน้อยๆเขาอ่ะ ก็น่าจะเป็นคนที่มีเปอร์เซ็นต์มากในความสัมพันธ์ครั้งเนี้ย เพราะว่าเวลาเจอกันแล้วอ่ะ คุณอ่ะ มีความรู้สึกดีให้กับเขา เขาสังเกตได้ แต่ถ้าให้มานอนด้วยกัน3คนแบบเนี้ย เขาไม่เอาไอ้บ้า ใครเขาจะทำแบบนั้น ไอ้นี่คิดระแวงเยอะไง แล้วตัวเขาแอบคิดด้วยว่า ถ้า เกิดมันเป็นแบบนั้น มันจะต้องทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยหยุดชะงัก แล้วคุณกับเขาก็จะต้องถกเถียงกันหรือทะเลาะกัน มันจะทำให้ ภาพต่างๆ เมื่อในอดีตอ่ะ ที่เป็นคนที่ชอบกันอ่ะ หายไป แล้วก็ไม่ได้อยู่กันในชีวิตแบบนั้นเลย นี่คือสิ่งที่เขากลัว แต่ถ้า คุณ ใจตรงกันกับเขาอ่ะ แล้วรอเขาได้เขาโอเคเลยนะ เพราะเขาอยากสานสัมพันธ์กับคุณจาก ทีละเล็กทีละน้อยไปถึงเยอะอ่ะ เขาคิดแบบนั้นมันเป็นรากฐานที่ดีของชีวิตน่ะ และเขามองคุณว่าคุณเหมือนแม่เขา คือยังไง ภาพนี้คือภาพอิ่มอุ่น หมายความว่าเวลาเขากลับบ้านใช่ไหม เขาก็จะนึกถึงแม่ แม่จะทำกับข้าวไว้รอเขาไง ไม่ว่าจะเป็นน้ำพริกปลาทูหรืออะไรที่เขาชอบอะนะ แล้วก็ต่อด้วยกล้วยบวชชีอะไรก็ว่าไป เนี่ย แล้วถ้าเกิด คุณอะเป็นเหมือนแม่เขา คือคุณสามารถทำอะไรพวกนี้ให้เขากินได้อะ เขาจะมีความรู้สึกว่าเขาอิ่มอุ่นมาก เหมือนกับเขาได้อยู่กับแม่ ตกลงรักหรือยังไงวะเนี่ย ก็คือรักไง รักแล้วเป็นแม่ศรีเรือนอย่างนี้ไง และเขาก็รู้สึกว่าคุณอ่ะ บางครั้งก็ดีนะ เล่นได้อะไรได้ คุณเป็นคนไม่เรื่องมาก สรุป ตอนนี้คิดแล้วรู้สึกยังไงกับคุณ เขาคิดว่าคุณเป็นของสูงอ่ะ ซึ่งเขาจะต้องเอื้อมให้ถึงอ่ะ แต่ตอนเนี้ย ตัวคุณอ่ะ มันบางครั้งเขามองว่าไกลเกินไปสำหรับเขานะ เขาอยากจะให้คุณอ่ะ เปิดใจหรือแสดงออกอะไรมากกว่านี้อีกสักหน่อยได้ไหม เพราะจริงๆเขาก็อยากเป็นครอบครัวกับคุณไง นี่ไง เขาก็อยากแต่งงานกับคุณมีลูกกับคุณอ่ะ เนี่ยคือสิ่งที่เขาคิด แต่ตอนนี้เขาจะต้องผ่านช่วงการฝึก ในการกล้าที่จะแสดงออกกับคุณก่อน เรื่องแค่นี้เขาจะต้องทำให้ได้ก่อน แล้วค่อยไปถึงขั้นเนี้ยนะ ขั้นเนี้ย นี่คือสิ่งที่เขาคิดอยู่นะคะ และบางครั้งอ่ะเขาก็ไม่รู้ด้วย การที่คุณแหย่เขาว่าเขาอ่ะ นั่นเป็นเรื่องจริงหรือว่าเรื่องที่คุณ แหย่ให้เขาแค่สนุกสนุก บางครั้งเขาแอบน้อยใจนะ ว่าคุณอ่ะ มองเขาว่าเป็นคนตัวเล็ก หรือเป็นคนที่ยังไม่มีศักยภาพเพียงพอที่จะดูแลคุณได้ แต่เขาอ่ะพร้อมนะ พร้อมที่จะดูแลคุณ ไม่ว่าคุณอาจจะอารมณ์เสียใส่เขาหรืออะไรยังไงอ่ะ เขาก็รับได้นะ เขาคิดว่า นั่นแหละเป็นสิ่งที่เขาต้องการ แต่ทุกวันนี้เขากำลังส่องหน้ากระจกอยู่ ดูหนังหน้าเขาหัดพูด หัดแสดงออกในความรักว่าจะพูดกับคุณยังไง ให้คุณได้เข้าใจถึงความรู้สึกของเขา นี่ฝั่งเขานะ ทีนี้เดี๋ยวไปดูฝั่งคุณบ้าง ฝั่งคุณเป็นเช่นไร ไพ่แสงสุขนะคะ ฝั่งตัวคุณบ้าง คุณรู้สึกยังไงกับเขา แล้วคุณจะทำยังไงกับเขา คุณแอบสงสัยว่า คนคนนี้แอบคบซ้อนหรือเปล่า แล้ว แต่คุณก็มองว่า เฮ้ย คงไม่หรอก เพราะโดยปกติเขาไม่ชอบสุงสิงกับใครนอกจากแมว เขาอาจจะเป็นทาสแมวอย่างนี้ก็ได้นะ วันๆก็อยู่แต่กับแมวอะ แล้วคุณก็นึกถึงภาพในอดีตที่เวลาเจอกันกับเขาอะ มันก็เหมือนก็ 14 อีกครั้งหนึ่งใช่ไหม เหมือนได้เจอเพื่อนเก่า เฮ้ย เคยเจอที่ไหนวะ หน้ามันคุ้นว่ะ แววตามันคุ้น นึกไม่ออกไง เหมือนก็ได้เจอกันมานาน แล้วคุณก็นึก เอ๊ะ ไอ้นี่ก็ไม่เบานะเนี่ย ถ้ามันได้เป็นครอบครัวกับเรา มันก็คงดีนะ เพราะมันไม่ต้องทำอะไรมากอะ รู้จักกันมาเยอะแล้ว ไม่ต้องสานสัมพันธ์ ไม่ต้องดูใจกันนานแล้ว แล้วคุณก็คิดด้วยว่า เดี๋ยวสักวันไอ้เนี่ยจะต้องกลับมา นะ ตอนนี้ไม่รู้ไปไหนช่างหัวมันก่อน เดี๋ยวมันต้องกลับมา เพราะยังไงอะ เขาอะยังอยากที่จะดูแลคุณ คุณรู้สึกแบบนั้น ว่าจริงๆอะ เขามีใจให้กับคุณ คุณไม่ได้โกหกตัวเอง แต่ช่วงนี้เขาอาจจะเงินน้อย เขาอาจจะไปหาเงินก่อน หาเงินหาทองมาก่อนอะไรอย่างนี้ไง เพราะถ้าไม่ทำแบบนั้นน่ะ รับรองชีวิตเขาอะติดหล่มแน่ จะต้องเจอใบสั่ง หมายความว่ามันไม่ถูกหรอก การที่จะคบกับคุณหรือจะไปต่อกับคุณ มันจะต้องทำอะไรให้ถูก ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง การเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ หรือการทำอะไรที่เปิดเผย นะ แล้วคุณคิดว่า ถึงแม้เขาจะมีช่วงวัยที่แตกต่างจากคุณ แต่คุณก็ไม่เป็นไร คุณสามารถสอนได้ในเรื่องความรักอ่ะ คุณชำนาญ โอ้ยไม่ใช่ เพราะว่าคุณมองว่าคนคนนี้บางครั้งอ่ะ ขี้กลัวเกินไป อยากได้ความสัมพันธ์จากคุณ แต่ก็กลัวเกินไป คุณจะเขี่ยโซ่อันนี้ออก หรือเขาอาจจะต้องผ่านการเยียวยาอะไรสักหน่อยหนึ่ง คุณนั่งทางโทรจิต คุณนั่งสมาธิ คุณนั่งนึกแล้ว เหมือนกับบางครั้งอ่ะ คุณเข้าใจว่าคนคนนี้เนี่ยน่าจะมีปัญหาชีวิต หรือมีปมปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่ง เออ ใช่จริงๆด้วย นี่ไง เขาเป็นฝีดาษลิง โอ้ยไม่ใช่ <laughs> เขาเคยถูกแทงข้างหลังมา เขาเคยเจอคนรักนอกใจเขานะคะ เพราะฉะนั้น คุณถึงเข้าใจเขาได้มากขึ้นทุกวันนี้ไง ทีแรกคุณก็คิดจะตัดแล้ว ไม่เอา รำคาญ ความสัมพันธ์อะไรก็ไม่รู้ น่าเบื่อเว้ย แต่พอคุณคิดอีกทีหนึ่ง อ๋อ เขาคงมีปัญหาประมาณนี้ แรกๆคุณก็รำคาญ คุณก็ไม่อยากคุยหันหลังให้ เพราะแล้วเขาก็ใส่เสื้อดำ หมายความว่าตัวเขาอะหวยแดง เอ้ยไม่ใช่ ตัวเขาอะนะ เสียใจเรื่องในอดีต ส่วนคุณอะใส่เสื้อสีแดง คุณมี passion คุณแสดงออกมากกว่าเขา คุณทำงานในความสัมพันธ์มากกว่าเขา ตัวเขาเศร้าอยู่ เขายังทำอะไรมากไม่ได้ แล้วคุณก็ไปถามหน้ากระจก หรือคุณแอบมองที่กระจกบอกว่า ฉันก็สวยแบบนี้ ฉันก็ดูดีแบบนี้ ทำไมอะ ทำไมถึงไม่กล้าเข้ามาในความสัมพันธ์ เป็นอะไรนักหนาเหรอ แล้วสิ่งที่ได้นั่นก็คือ มาหลังๆเนี่ยเขาน่าจะมาบอกกับคุณว่าเขาเกิดปัญหาชีวิตอะไรสักอย่าง เขาไปปลดหนี้ปลดสินแล้วเดี๋ยวเขา จะกลับมาสานสัมพันธ์กับคุณ เพราะว่าคุณกับเขาเป็นเนื้อคู่กัน คุณรู้สึกแบบนั้นมีเสียงเตือนว่าอย่าพึ่ง อย่าพึ่งไป อย่าพึ่งไปไหน รอก่อน คนคนนี้แหละเนื้อคู่ ถึงแม้มันจะยากแต่ยังไงมันต้องได้มาอยู่แล้วแหละ เพราะว่าคุณรู้สึกว่าคนคนนี้เนี่ยกำลัง คิดจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งในความสัมพันธ์ครั้งนี้ โดยหนึ่ง คุณมองว่าเขาอาจจะอยากที่จะ control ความสัมพันธ์นี้ให้เป็นในรูปแบบเขา แต่ ถ้าเขาต้องการคุณ คุณจะต้อง control ความสัมพันธ์นี้ได้ด้วย นั่นแสดงว่าคนละครึ่งทาง นี่คือสิ่งที่คุณคิด มันเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วที่มันควรจะต้องเป็นนะคะ และมันก็เป็นความรักที่บริสุทธิ์จริงๆนะคะ วันนี้ก็จบแล้วไม่มีอะไรละเหนื่อยนะคะ ขอขอบคุณมากที่มารับชมรับฟัง ขอค่าครูโดยการกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ดูโฆษณาไม่กดข้ามนะคะ แล้วก็มีช่อง TikTok 2 ช่องนะคะ คือ Winnie94 Tarot Pan Love Tarot คลิปเก่าๆ ทุกช่องทางดูได้ไม่มีวันหมดอายุเพราะเป็น timeless นะคะ ผลิตภัณฑ์เทียนหอมน้ำปรุงสั่งได้รายละเอียดใต้ description ด้านล่างพร้อมกับโปรการดูดวงนะ แล้วฝากอีกช่องหนึ่ง <laughs> ข้างล่างนี้นะคะ หน้า cash นะคะ ไปดูนะคะของ YouTube เนี่ยแหละ หน้า broadcast มันจะมีช่องชื่อว่า pan66_love studio นะคะ ก็คือมันจะเป็นคลินิกในการเยียวยาความรักความสัมพันธ์จากการที่ดูไพ่หรือการที่ตอบคำถามจากไพ่แล้ว บางครั้งไม่เข้าใจว่าผู้ชายเป็นแบบนี้หมายความว่าอะไร ผู้หญิงเป็นแบบนี้แบบนี้แบบไหนไม่รู้ต้องไปฟังดูนะคะ รบกวนด้วยเข้าไปดูแล้วก็กดติดตามด้วยเช่นกันนะคะ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ต้มมาม่ากินก่อน